ดูการห่อกระท้อนฝ้ายกันครับ เราจะคัดที่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ เป้งๆอย่างเงี้ยเราถึงจะห่อกัน ลูกกลมๆที่ไม่บิดไม่เบี้ยวครับ ส่วนลูกที่ว่า ออกลูกแนวบิดเบี้ยวเราก็จะไม่ห่ออย่างนี้เราก็จะตัดแหนงมันออกก่อน แล้วก็จะต่อห่อด้วยถุงคาร์บอน ลูกอย่างนี้เราก็จะเอาถุงใส่แล้วก็พับ แล้วก็ คีบใบ แล้วก็จะเคียนด้วยลวด เนี่ยครับทุกคน ถ้าลูกไหนรูปทรงบิดเบี้ยวเราก็จะไม่ห่อ อย่างนี้ห่อได้ เนี่ย ถ้ามันเป็นพวงอย่างนี้เราก็จะ คัดห่อ เอาหรือห่อคู่แล้วแต่ถุงใหญ่ถุงเล็ก ถ้าพอห่อคู่แล้วก็ห่อคู่ได้ เราก็จะไล่ห่อแล้วก็ไล่ แต่งแขนงด้วย อย่างลูกเล็กๆอย่างนี้ก็มีโอกาสร่วง เราก็จะไล่ห่อเฉพาะ ใหญ่โดยใช้ บันไดสั้นแล้วก็บันไดยาวครับทุกคน บางทีมันอยู่ใต้ใบครับ ใต้ใบแล้วก็ ต้องกิบหาอย่างเงี้ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็จะใช้บันไดขึ้นห่อ หาดู ลักษณะการห่อเราก็จะใช้ถุงคาร์บอน ถุงนี้เพิ่งห่อมะม่วงไปเราก็จะมา ใช้อีกได้แบบประมาณ 2-3 เที่ยวครับ ต่อถุงลูกนึงถือว่าคุ้ม ด้านบนเราก็เลือกห่อเอาเท่าที่ เอาที่เราห่อได้เรามาดูต้นนี้กัน อย่างเงี้ย เราก็จะห่อลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็จะหาห่อแต่ลูกใหญ่ๆ ก่อน ลูกใหญ่ๆทรงดีๆ ทรงไม่ดีเราก็ไม่ต้องห่อเอาไว้ก่อน ไม่งั้น เกิดเราห่อไปแล้วมันก็ได้อยู่ มันก็ได้กินทุกลูกแหละครับเราห่อไป คุณจะเลือก กรรไกรอันนึง ปลอดสารพิษครับ เราฉีดยาช่วงลูกเล็กๆไปแล้วรอบนึง ที่เหลือเราก็จะมาห่อเลย